โอ้โห ช่องโดมอนไทหยางนี่มันสนุกจริงเลยอะ <laughs> ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เฮ้ยตะกี้ทำไมเนี่ยตกใจหมด
โอ้แม่ เอ็ม วี ของน้องลิซ่าตัวใหม่นี่มันแบบจึ้งมากแบบตาสไม่ไหวอะปังสุดไปเลยอะแม่
เออมันแปลว่าอะไรอะ
มันก็แปลว่าดีมากแบบดีเวอร์ไงแม่ตาชน่ะ
Bash.
น่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
หนูเนี่ยไปสั่งตัดชุดเหมือนน้องเขามาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะกรุบหรือตุ๊บแบบแม่
กรุบหรือตุบมันคือว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยกรุบหรือตุ๊บก็แปลว่าดีหรือแย่ไงล่ะแม่
อ๋อเหรอแล้วทำไมไม่พูดดีๆวะ
นี่แม่แกงปะเนี่ย
แกงแกงอะไรหิวข้าวเหรอแกงไตปลาไหมหน้าปากซอยโคตรอร่อยเลยนะ
อ๋อยแกงก็แปลว่าแกล้งไงแม่
โอ้ยมันมอนนี่แกพูดภาษาธรรมดาได้ไหมนี่ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยตามไม่ทันแล้วหัวนี่ตึ๊บเลย
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้เดี๋ยวมันมอนเนี่ยจะพยายามนะแต่ว่าเอ๊ะ โทรศัพท์เข้าอ่ะแม่ ฮัลโหล ฮะชุดที่ตัดใหม่มันดูเหมือนจะตูบเหรอ โอ๊ยหมอนหมอนจะเป็นลมช่วยด้วยสิพอสอ
พศ แล้วพุทธศักราชมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แม่พอสอไงพอสออ่ะ
แล้วมันแปลว่าพี่สาวใช่ไหม
โอ้ยเคยสอนไปแล้วมันแปลว่าพระสงฆ์ไงพระสงฆ์ไงแบบว่าพระสงฆ์ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่
ไว้แต่แล้วทำไมมึงไม่พูดดีเนี่ยไอเวน
ดีเวอร์ไงแม่ตาชตาตาตาช